น้องเหมียวส้มครับสงสัยจะมี น้อง หลายตัวอยู่ในท้อง นี่ครับ ท้องใหญ่กลมน่าจะมีหลายตัวอยู่ในท้องครับ กำลังจะเป็นคุณแม่นี่ครับ นี่น้องเหมียวส้มกำลังจะเป็นคุณแม่ครับท้องกลมมากครับ นี่ครับ นี่ครับกำลังจะเป็นคุณแม่นะครับกำลังตั้งท้องครับ นี่น้องเหมียวส้มครับน่ารักมาก ลูกออกมาต้องน่ารักแน่เลย นี่ครับน้องเหมียวส้มครับน้องกำลังตั้งท้องนะครับ นี่ครับ นี่น้องน่ารักมากเลย สงสัยตัวนี้จะเป็นตัวลูก นี่ตามมาเป็นเพื่อนอันนี้ไปแล้วครับ ตัวลูกขี้อายเนี่ยน้องเหมียวส้มกำลังตั้งท้องนี่น่ารักเชียวครับ <laughs> ออกมาต้องน่ารักแน่เลย